สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ นะครับ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะครับ เพิ่งตื่นมา อยู่ที่นี่ครับ กระท่อม รปภ. เหมือนเดิมครับ มานอนเฝ้าของครับ ผ้าห่มหมอนมุ้ง ผ้าห่มหมอนผมก็เก็บเรียบร้อยครับ เพื่อจะเดินทางกลับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เดินสำรวจพื้นที่สักหน่อย เมื่อวานฝนตกหนักนะครับผม เมื่อวานฝนตกหนัก พายุเข้าประมาณสัก 2-3 วันครับ วันที่ 6 7 8 วันที่ 6 ก็เริ่มฝนตกแล้วครับ ประมาณบ่ายๆ เมื่อวานบ่ายๆ 2 ผมอยู่บ้านที่สวนฝรั่งกับพุทรานะครับผม แต่ไม่ได้ไปสวน เดี๋ยววันนี้จะไปเดินดูสวนซะหน่อยนะครับผม เดินดูสวนฝรั่งกับพุทราซะหน่อยตอนสายๆ นะครับ แต่ตอนวันเนี้ยตอนเช้าๆ เดี๋ยวเดินดูสวนพุทราซะหน่อยว่าน้ำเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดินดูบริเวณรอบที่เขาทำบ้านด้วยครับผม โอเคนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูกันเลยครับ บรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นๆ ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว ที่นอนผมก็เก็บแล้ว เดี๋ยวจะเก็บขึ้นที่ เอาไว้พับเก็บให้เรียบร้อยครับ รวมถึงเสื่อด้วยนะครับผม โอเคครับ บรรยากาศเย็นๆ น้ำหนักเลยนะครับ ไก่กำลังขันเลยครับ กุ๊ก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 เลยฮะ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูพื้นที่กันดีกว่าครับผม ว่าสภาพของพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับผม ว่ามีน้ำขังตรงไหนบ้าง เมื่อวานฝนก็ตกแรงพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่วันนี้ดูทีท่าแล้วก็น่าจะตกอีกนะครับผม ดูทีท่าแล้วก็น่าจะตกอีกนะครับฝน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไป โอเคครับผม สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ก็อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่บ้านติดสวนพุทรานะครับ หลังบ้านก็ติดสวนพุทรานะครับผม นี่ น้ำก็ยังเจิ่งนองอยู่เลยครับ ยังท่วมขังอยู่เลยนะครับ ที่สวนพุทรา วันนี้ก็ไม่รดน้ำสวนพุทราอีกแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือกระท่อม รปภ. ที่เรานอนเฝ้าของนะครับผม ส่วนตัวบ้านก็ยังอยู่ในสภาพเดิมครับ ตอนนี้ก็เดินดูสำรวจของนะครับผม ช่างเขาก็ยังเทคานยังไม่เสร็จนะครับ เนื่องจากช่างเขาไปทำที่อื่นอยู่ ช่างงานเยอะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับผม ที่นี่ก็ของยายน้อยซอยเดิมก็ไปได้เยอะแล้วครับ ข้างหน้าก็เริ่มใส่หลังคาแล้วนะครับ ส่วนหินกับทรายก็น่าจะ หินกับทรายบางส่วนก็น่าจะไปกับน้ำฝนแล้วนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่ที่นี่นะฮะ ยังอยู่อยู่นะครับ เหล็กพวกนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ส่วนน้ำหน้าบ้านก็ยังขังเหมือนเดิมนะครับ ในอนาคตถ้าบ้านเสร็จ น้ำหน้าบ้านนี่ก็คงจะต้องจัดการซะหน่อยนะครับ ให้ขังอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ ส่วนสภาพก็ ช่างเขาน่าจะมาวันนี้หรือมาพรุ่งนี้หรือมาอาทิตย์หน้าก็ไม่รู้ครับ เขายังไปทำที่อื่น ติดธุระที่อื่นอยู่ครับ เนื่องจากที่เขาหยุดไปก็คือมีคนแถวบ้านเสียชีวิตเนี่ย มีงานศพนะครับ ก็เลยที่นี่เขาก็เลยต้องหยุดทำ ก่อนที่จะทำใหม่ก็จัดการฌาปนกิจหรือเผาให้เรียบร้อย หรือทำเรื่องให้เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะเริ่มมาทำใหม่ ส่วนร้านของเจ๊น้อยซอยเดิม <coughs> เจ๊น้อยร้อยครก ไม่ใช่เจ๊น้อยซอยเดิม เจ๊น้อยร้อยครกก็ข้างหน้าก็เริ่มทำแล้วครับ ข้างหน้าก็ทำแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูของเจ๊น้อยซอยเดิมสักหน่อยครับ เราดูตรวจตาภายในสวนของเราเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ ของเจ๊น้อยร้อยครกนะครับ ฝนก็ลงแรงมาก ของเจ๊น้อยร้อยครก คานยังไม่เทครับ ก็ปลูกติดๆ กันนี่แหละครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นร้านค้าปกติขายของชำนะครับ ร้านขายของชำ จะดูด้านหลังบ้านดีกว่า นี่ฮะ น้ำก็ยัง น้ำแห้งแล้ว ไม่ขังละ นี่ฮะ อยู่ด้านหลัง ดูท้องฟ้าซะก่อนวันนี้ครับ ไม่เหลือฮะ ตกแน่ๆ วันนี้ครับผม ฝนตกแน่ๆ เลยนะครับผม นี่บรรยากาศวิวหลักล้านของอากาศเช้าๆ วันนี้ครับผม เช้านี้ก็อยู่ที่นี่นะฮะ ผมว่าฝนตกอีกเช่นเคยวันนี้ ไม่เป็นไรครับ อยู่ใต้ฟ้าไม่ต้องกลัวฝน ฝนตกเป็นเรื่องปกติครับผม โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นเสานะครับ เหลือหกต้นนะครับ ที่สั่งมาทำกำแพงบ้านก็เสาเหลือนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณข้างบ้าน ข้างสวนพุทราผมนี่แหละครับ ข้างสวนพุทรานะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นที่ของน้า ส่วนนู้นฮะ เขาเรียกอะไรล่ะ ป่าอ้อย สวนอ้อยก็เขาก็ตัดไปแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตมุดเข้าไปดูกันครับ มุดลวดหนามเข้าไปเลย มุด โอ้โห เกาะซะละ มุดลวดหนามเข้าไปเลย ดูสิเป็นยังไงลวดหนาม อุ้ย เกาะ เกาะ โอเค หลุดแล้ว โอเคครับ นี่ฮะ วันก่อนก็ใส่ปุ๋ยไปครับ เมื่อวันก่อนก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 ครับ เช้าของวันที่ 7 นะครับ เมื่อวานวันที่ 6 กรมอุตุว่าพายุจะเข้าก็จัดการซะเลยครับเมื่อวาน 6 7 8 ระวังพายุฝนลมแรงนะครับผม จัดไปซะหนึ่งดอก เดี๋ยววันนี้คงจะมาอีกหนึ่งดอกครับ โอ้โห ต้นลิ้นจี่ผมน้ำขัง จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย น้ำขังอย่างเงี้ยเนี่ย ลิ้นจี่ไม่ค่อยชอบน้ำซะด้วยครับ เดี๋ยวอนาคตก็แถวๆ นี้ก็น่าจะลิ้นจี่ เงาะ ละมุด ขนุน ลิ้นจี่ เงาะ ละมุด ขนุน ปลูกใส่ไว้ฮะ ข้างๆ รั้ว ส่วนข้างในก็จะเป็นพุทราสามรส พุทรานมสด พุทราแดงอินเดียปลูกไว้ครับ ดีหน่อยครับ น่าจะไม่รดน้ำอีกสักหลายวันเลยครับ วันนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับผม ด้านหลังตัวบ้านนะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับ อากาศดีๆ ครับ บรรยากาศเย็นๆ ฮะ แต่ไม่ค่อยมีลมวันนี้ ไม่แน่ ไม่เหลือฝนคงจะตกครับผม ส่วนพุทรานะครับ พุทราก็จัดแมลงบ่อยๆ ก็ใบก็เริ่มอยู่ในสภาพดีขึ้นครับ แต่ก่อนนี้ใบสร้อยเลยฮะ ใบสร้อยเจอกัดกินตลอด ส่วนนี้ก็แต่ก่อนจะเป็นสวนมันฮะ เจอตัดไปแล้วครับ ตัดขายไปแล้วนะครับ สวนมัน ส่วนด้านหลังบ้าน ส่วนด้านหลังสวนพุทราก็เป็นป่าอ้อยก็ตัดขายเรียบร้อยครับ เถ้ากงเถ้าแก่เขามาจัดการเอาไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ส่วนบางส่วนเขาก็จะตัดทำพันธุ์นะครับผม <coughs> ส่วนบางส่วนเขาก็จะตัดทำพันธุ์นะครับ ทำพันธุ์ปลูกไว้ฮะ อันนี้ก็คือเล้าวัวของสิงโตฟาร์มนะครับ ใต้ต้นมะขามหวานนะครับ ส่วนฟางนี่ก็เอาไว้ให้วัวนะครับผม ส่วนตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นอ้อยที่เขาจะเอามาทำพันธุ์นะครับ เอาไปปลูกนะครับผม ส่วนนู้นนะฮะ เห็นไกลๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ นะฮะ บ้านยายน้อยลอยคกครับผม โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นก็ถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะครับผม โอเคครับ บรรยากาศวันนี้ ดูนั่นซะก่อนครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ